ตั้งไม่ได้ มันทำไม่ได้ไง มาจ้าทุกคน ตำบักหุ่งขนมจีนกินเลยจ้ะ อันนี้แคบหมูเด้อค่ะ แคบหมูจากบ้านเรา อืม แซ่บมาก อืม อืมอืม ขอมือใช้มือหน่อยนะจ๊ะ อืม <laughs> อืม อร่อยจ้ะ อ่ะลืมถ่ายรูป ถ่ายเผื่อด้วย นั่งอยู่ทั้งสูงโอ้ยแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายค่ะ แซ่บแซ่บ ตะเกียบหรือช้อนดี
ส้มนี่ไงเอามาละ
นะ
ช้อนส้ม
เอาไว้แซ่บหลายค่ะทุกคน ประมาณนี้เลยจ้ะ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นติเนี่ย อาหารไทยค่ะ
อาหารไทยที่ทำที่ญี่ปุ่น
ทำที่ญี่ปุ่น แซ่บหลายมากจ้ะ อนาถานักกล้องเรา แซ่บค่ะ อืม หันไปทางหน่อยนึง
เป็นไงคะอร่อยเลยไหมคะ อร่อยเลยไหมคะ
เธอก็เถิบไปหน่อยนึงครับไม่อยากโอเค โอเค พอแล้ว ไกลเกิน อืม แซ่บข้าว ไข่ทอดแซ่บๆ มียาวๆนะจ๊ะ อืม อืม อืม
ปลา
นานๆได้กินที
ปลา อู้ ผัก
ปลา มันยาวๆนะจ๊ะ
ถึงถึงถึง
ถึงไหม
ถึง
อ๋อไม่ต้องเห็น
สบายมาก
ไม่เห็นหรอกค่ะ แซ่บค่ะ อร่อยอร่อย อืม ไม่ใช่อนามัยหรอกมันเย็น อากาศที่ญี่ปุ่นมันหนาว มันทำให้มือแตก จกนู่นจกนี่ แตกเนาะ แตกแล้วมาหยิบส้มตำเจอปลาแดก โอ้ย ไม่ได้ค่ะ อืมครับ อืม สอนวิธีหมักด้วยนะ ทำยังไง ไม่เคยกิน ออกหวานหวานอร่อยดี
เหรอ
อืม
โอเค
ดึงหัวสันหัวค้อนพี่น้อง อืม อร่อยดี
ดีนะเราหยุดพริกไว้แค่นั้น
เนาะ
อืมเผ็ดนะเนี่ยกินเรื่อยๆเผ็ด
งั้นนะ อืม คำแรกเผ็ดมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
อืม
อย่างไอ้อุ้มมันบอกมันพูดถูกเนี่ยมันต้องค่อยๆกินไปแล้วค่อยเผ็ดมันว่า อุ้มฉลาดเว้ยป่ะ เข้ากัน
อืม
เข้ากันมาก ไผ่แตงมาเนาะนะ แคบหมูกับส้มตำ
อืม จริง
ไม่เอาเบียร์เหรอจ๊ะไม่เอาน้ำใจ
มามามา
ไม่มีเหรอ
เอาน้ำอะไรล่ะแม่เอาน้ำอะไร กินน้ำอะไร
ไม่เอา จะกินก็กินเลย ไม่ต้องไม่ต้องไปถือว่าเวลาไหน <laughs> จัดเลยจ้ะ <laughs>
นี่สวย ยิ้ว
โอ้โมโม่เหรอ
โอ้โหนะก็นะ กระกริบ
ไม่ใช่ลำไยนะโมโม่ น้ำโมโม่
สามเปอร์เซ็นต์
อืมอืม เย็นไม่เอา
น้ำเปล่าบ่
น้ำอะไรก็ยังไม่เอาจ้ะ มันเย็น อยากมาให้ดูอยากให้มาอยู่ดู แล้วเราก็ไม่กดตัวนั้นด้วยเนาะสโต๊ปอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
กดสิ
กดตรงไหนแดงนี่บอก
จ้าเนี่ยพอ ปิดประตู โกเมนเนี่ย
ไม่เหรอ
อ่า มันหนาวตั้งแต่อยู่ในครัวเนาะ ว่าไหม
นี่แหละ
อืม
ดาราเขาต้องมีผู้จัดการก็เพราะอย่างนี้แหละ
อืม เดี๋ยวช่วยตอบคอมเมนต์ให้หน่อยเนาะ โอเคค่ะทุกคน กินไปคุยไปม่วนๆ
นี่สี
อืมสีสวยสวยอืม โดโซโดโซ
หอมมากอ่ะ
หอม
มีกลิ่นไหม
อืมมันมีบางคนเขาชอบอย่างนี้แหละ
มีกลิ่นไหม
โอเคค่ะ